บ้านเวลานี้กำลังคอยเขาอยู่อะ
อืมถ้าแค่พาไปอวดแค่นั้นมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่ถ้าเธอคิดว่าจะเข้าไปจัดการทุกขั้นตอนในชีวิตเขาพี่ว่าอย่าดีกว่า ถามเขาดูซะก่อนดิว่าเขาจะเอายังไงจะทำงานไหมหย่าเมียไหมหรือว่าจะอยู่ที่ไหน
ฉันเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วล่ะพี่เล็ก คิมจะต้องหย่ากับนางฝ้าย ฉันจะให้เงินมันไปสองแสน แล้วก็เอาตัวรีน่ามา หลังจากนั้นก็ไปสมัครเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย แล้วก็แต่งงานกับหนูศรีเฉลา หรือไม่ก็หนูยุพากมล หรือไม่ก็หนูอะไรก็ได้ที่มีเกียรติเท่าเทียมกัน
สองแสนบาทซื้อรีน่า
เธอรู้ไหมไอ้ที่เธอคิดอยู่ทุกวันเนี่ยมันบาปนะเครือ
ชีวิตลูกคิมเนี่ย ตกต่ำก็เพราะนางนั่น แล้วการที่เราจะจับสองคนแยกออกจากกันเนี่ยมันบาปด้วยเหรอพี่ลิ ส่วนรีน่าก็เหมือนกันนะ เท่ากับเราช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งไม่ให้มันเลวเหมือนนางแม่มัน
นี่เธอปล่อยให้คิดอะไรต่ออะไรเองมั่งได้ไหมฮะ
คิมเป็นคนมีจิตใจเมตตากรุณานะพี่ลิ ถ้าปล่อยให้เขาคิดอะไรเองเนี่ย นางนั่นจะต้องไถเขาจนหมดเนื้อหมดตัวพี่ไม่รู้อะไร
สองแสนบาท เล่นมาตั้งหลายเดือนนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลคิมเหรอเฮ้ยท่านช่วงนะเว้ยโทรจากบอลเออ เนี่ยวันนี้บอลเปิดพิเศษนะเฮ้ย เออรีบมาเลย
<laughs> เฮ้ยเลี้ยงอะไรกันมากมายโถเอ้ยเราเพิ่งกลับมาให้เราพักผ่อนอยู่กับแม่บ้างดิ
เฮ้ย ไม่ได้เลี้ยง ฉันจะชวนมาบอล
เหรอ เออเออเอาไปเอาไปเอาเอาไว้เป็นวันหลังแล้วกันนะ นะขอบใจมากเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อกูรู้แล้วมันหลอกแม่มันมึงพูดไปเถอะมันรับติดมึงพูดไป
โอ้ย โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วนะ เฮ้ย คิม ไอเวกมาสั่งให้เองอะ เอาเงินมาเยอะๆนะเว้ย วันนี้บ่อนพิเศษเลยมึงยังไงหาช่วงหวะหาช่วงหนีมาเลยรีบมาเลย
บอกมันว่าว่างๆกูจะพาไปเข้าบ่อนใหญ่เอาเงินมาเยอะๆบอกดิ
เออ ไอเวกมันบอกว่าถ้ามันว่างมันจะพาไปบ่อนใหญ่เอาเงินมาเยอะๆนะเว้ย
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกสบายมาก ขอบใจนะ เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะแม่ฮะ <laughs> เขาได้เบอร์โทรศัพท์จากเพื่อนเมื่อคืนนี้
อ๋อ
ก็จะพาคิมไป เลี้ยงรับ
เหรอจ๊ะ
คิมขอตัวไปนอนก่อนนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวสิจ้ะลูกแล้วตกลงเรื่องหย่าล่ะว่ายังไง
อืม
อ่ะ
คิมคิดถึงแม่
ลูกมันคงจะเหนื่อยนะพี่ลินะ เพื่อนเยอะจริงๆเนี่ยเห็นไหมคนมีน้ำใจก็อย่างเงี้ยแหละพี่ ตรากตรำ
นี่แหละสายใย แห่งสายสัมพันธ์ ซื่อตรงมัน
จุนจ้านอยู่แล้วนะ อะไรๆก็พึ่งแต่แม่เธออยู่นั่นน่ะ เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว
คิดมากไปได้
ก็ได้เลย โอ้ คุณวิวันฮะ ช่วยให้ไปไปให้แผนกบัญชีด้วยนะ
ได้ค่ะ
คุณฝ้ายเชิญที่ห้องหน่อยครับ
ค่ะ
ลีน่าเป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
สู้ค่าใช้จ่ายไหวไหม
เออนี่ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นเงินเดือนให้ฝ้ายนะคะ
ไม่ครับผมถามดูเผื่อจะแนะนำไอ้รายได้พิเศษไปไปเสริมค่าเลี้ยงเด็กได้บ้าง อย่างเช่นว่าค่ารถไปติดต่องานข้างนอกอะไรทำนองเนี่ย
ฟังดูเหมือนพ่อไม้กำลังปิ๊งแม่ไม้ลูกติดนะ
นี่แม่วิ ฉันน่ะยังคงสภาพเป็นนางอยู่นะจ๊ะและตัวคิมเขาก็ยังเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เลย
แต่คุณพระเดชเธอก็รู้นี่ว่าเธอเซ็นหย่าแล้ว มาพอดี
เออ รายได้พิเศษที่ผมแนะนำให้ก็คือนะฮะไปทานข้าวเที่ยงกับผม นี่ ไปเลี้ยงลูกค้าที่มาติดต่องานบริษัทเท่านั้นนะทำไมมองสงสัย <laughs> แล้วถ้าเราไปนะฮะผมก็จะทำไอ้เบิกล่วงเวลาไว้ให้ถือว่าเราไปทำงานร่วมกันนะครับ นะฮะ
นี่ป้ายคำ
ระวังรักสามเศร้านะจ๊ะ ไม่หรอกวิ คิมจะต้องเปลี่ยนได้ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น ฉันจะรอจนกว่าเขาจะเลิกเล่นการพนัน แล้วเราพ่อแม่ลูกเนี่ย จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขที่สุดเลยล่ะ
แม่ว่าเรากลับบ้านนอกกันเถอะนะลูกนะ พ่อเขาต้องดีใจแน่ๆเลยที่คิมสำเร็จกลับมานะลูก
ก็ดีเหมือนกันให้แม่ไปที่ตอนนี้ ผมจะได้กลับมาแล้วก็รายงานตัวรวดเดียวเลย
ใช้งานที่ได้ในงานบริษัทหรือราชการ
ทั้งสองนะฮะคุณป้า แต่ควรจะจับงานราชการไว้ซะก่อน เราก็ค่อยไปทำงานบริษัทเป็นที่ปรึกษาที่หลัง เงินเดือนมันดีกว่ากันเนี่ย กะว่า จะให้แม่เขาใช้สักเดือนละหมื่นพอไหมฮะ
โถเห็นไหมพี่ลิลูกกตัญญูอย่างเงี้ยหาที่ไหนได้ เออคิมแล้วก็เรื่อง
ลีน่าใช่ไหมฮะ คิดว่า ให้ลูกนะ่ะอยู่กับแม่เขาดีกว่าฮะเพราะว่าเขารักเขาหวงของเขาฮะ
นางฟุ้งเฟ้ออย่างนางฝ้ายคำน่ะเหรอรู้จักหวงลูกมันจะเก็บลูกไว้เป็นเครื่องต่อรองมากกว่านะสิคิม
ไม่แล้วฮะแม่โอ้แม่ไปว่าเขาทำไม เขาเป็นคนดีนะฮะ
สรรเสริญกันจังนะไม่คิดจะไม่หย่าแล้วสิ
อย่าสิฮะแม่ วันนี้ก็จะไปอำเภอด้วยกัน
ถ้าอย่างนั้นแม่ไปนะนะคิมนะแม่ไปด้วยนะแม่จะไปเป็นพยานให้
ไม่ต้องแล้วฮะแม่แต่เอางี้ดีกว่าฮะแม่ให้ผมมาหมื่นหนึ่งผมจะไปให้ลูกฮะ
อะไรกันต้องหมื่นหนึ่งนะคิมให้ดีน่าหรือว่าให้นางฝ้ายกันแน่
ก็ให้ลูกสิฮะแม่ผมจะให้ฝ้ายทำไมล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฮะหย่ากันครั้งนี้ฝ้ายไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย หรือว่าแม่อยากจะเห็นหลานนะอดอยากนะ
ก็ได้ ห้าพันเท่านั้นนะลูกนะ
ฮะ
เย็นนี้ไม่รอกินข้าวนะลูกนะห้าโมงเย็นนะจ๊ะ หกโมงเย็นก็ได้ลูก นะ
ครับสวัสดีครับแม่
จ้ะ รีบมานะ
รีบมานะ เมื่อกี้ฉันเห็นโกรธแทบเป็นแทบตายไงฮะ
นี่ฉันรับเองฉันรับเอง เหรอลูกคิมเหรอลูก
อ้าว มันไม่อยู่กับแม่เหรอ
โทรมาทำไมตาทองคำฮะไม่มีอะไรทำหรือยังไงฮะถึงได้โทรมานู่นโทรมานี่ให้มันเปลืองเงินเล่นนะฮะ
ก็ลูกค้าที่สั่งมาเขายกเลิกกันทุกรายว่างงาน
ก็แล้วทำไมแกไม่ถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะมีปลาก็พูดจาไม่เป็นหรือยังไง ทางนี้ยังวุ่นวุ่นอยู่รู้ไว้ซะมั่ง
ก็วุ่นกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะสิแม่
แกหุบปากของแกแล้วก็จัดการงานทางโน้นให้เรียบร้อยทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเสร็จแล้วฉันจะรีบกลับ
ดีนะเนี่ยได้แต่ทองคำเป็นผัวถ้าเป็นคนอื่นแล้วเอ้ยหมดสิทธิ์วักเฮ้ย
ก็มันไม่รู้จักกาลเทศะนะพี่ลิคิดดูนะเรากำลังกลุ้มใจกำลังยุ่งเรื่องนางฝ้ายค่ะมันก็ดันโทรมาอย่างเงี้ย นี่สงสัยนางฝ้ายจะต้องต่อรองขอเงินเพิ่มแน่ๆเลย ลูกคิมถึงได้ช้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย สวย